ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Fon Fon คอฟฟี่กัญจน์ก็จะพามาชม น่าชมไหม ต้องน่าชมแล้วก็น่าดู และต้องลองดู เราให้จะเราจะให้มาดู แปลงข้าวโพด เล็กนี้เรามี มันคืออะไรครับ มันคือ นี่ไงยอดหน่อ ยอดหายไปแล้ว ยอดหายไปตัวหายไปไหนเนี่ย มันกินทุกยอดเลยนะคะ มันกินไม่เหลือยอดเลย ไปไหนหมด อันนี้คือใบด่างไปหมดเลยนะคะเนี่ย คือสรุปแล้วคือพามาชมหนอนค่ะ นี่ข้าวได้ประมาณเกือบเดือนแล้วก็ไม่ใช่ข้าวข้าวโพด พูดผิดอีกอะ เรามาให้ชมข้าวโพดที่มันมีแต่ หนอนทั้งนั้นเลยค่ะ หนอนกินยอด ยอดข้างในนี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วครับท่าน หนอนกำลัง น่าเริบเลยนี่ดูสินี่ มันเป็นอะไรที่ เป็นทุกต้นโอ้ยนี่ก็มีค่ะ โอ้โห นี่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  เราต้องบี้นะคะ สัตว์โลกผู้มาผู้ไม่น่ารักเลย เราต้องฆ่า มันเป็นทุกยอดเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ไม่เว้นเลย ดูสิคะนี่ อยู่ในนี้นี่ นี่ ยอดกำลังเขียวอวบๆเลย ถูกหนอนกินหมดเลย แล้วยอด แล้วข้าวโพดเราจะเหลือไหมเนี่ย มีทุกต้นเลยนะคะเนี่ยอ๋อ นี่ สรุปแล้ว มันเยอะมากเลยอ่ะ วันนี้ก็เลย จะเอา นี่ อันนี้คืออ้อย อ้อยมาริชาร์ด มันยังไม่ค่อยโตค่ะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำใส่ ดูสิคะ หลุมก็ มันน่าจะ อันนี้ อันนี้เพิ่งจะมากบ กบตอยอด ตอ ตอมัน มันก็เลยดูเหมือนจะชุ่มชื้นหน่อย เอาน้ำมาลด อันนี้ อันนี้มะนาว มะนาวนี้ได้ประมาณจะปีแล้ว เพิ่งได้ต้นหน่อยเดียว มาค่ะ มาชม เราจะพามาดู สูตรสำเร็จ นี่คือเราเราผสมแล้ว อันนี้คือ อ่า ผงซักฟอก ที่บ้านไม่ใช่ ไม่ได้โฆษณานะคะ คือคือเราไม่มีค่าโฆษณาค่ะแต่เราเราจะบอกว่าผงซักฟอกนี้เราใช้ เอ่อ ผงซักฟอกยี่ซีแจ๋ว มันหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ ก็เลยเอามาใส่ในน้ำกระแป๋งนี่ประมาณยี่สิบลิตร แล้วก็ใส่แฟบ ช้อนเล็กๆเงี้ย ช้อนโต๊ะค่ะช้อนโต๊ะเราไม่มีเราเลยช้อนเล็กๆเงี้ยประมาณสองช้อน เราก็จะคนคนคน คนให้เข้ากัน คนคนคน แล้วเราก็จะมา ใส่ถังฉีดนี่คือถัง อันนี้ถังประมาณเท่าไหร่สิบหกไม่แน่ใจ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญซะด้วย ผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีความเชี่ยวชาญ เดี๋ยวเราจะมา เราต้องคนให้มันเม็ดมันแตกก่อนนะคะ เพราะว่าแฟบมันจะเป็น เม็ดเม็ดเม็ด เราจะคนให้มันแตกก่อนแล้วก็เรา ก็จะใส่ถังไปฉีด ให้ต้นข้าวโพด ต้นให้ให้ให้หนอนตาย ค่ะ ต่อเลยนะคะ ในเมื่อตอนที่เราผสมเสร็จแล้วเราก็จะมาดูว่าเราจะมาฉีด ดูซิว่า หนอนกับต้นข้าวในต้นข้าวโพดเรานี้จะเป็นแบบไหน เราจะมาลอง ทดลองดูนะคะ นี่ ดูสิ มันจะทนอยู่ไหวไหม เราจะฉีดเข้าไปในต้นข้าวโพดนี่เลย แล้วเราก็จะ กลับมาดูว่าที่เราเอาผงซักฟอกนี้ ฉีดไปแล้ว หนอนจะ เดสโมเร่ไหมครับ เอานี้คือช่วงทดลองนะคะ เราไม่แน่ใจว่า เราฉีดอย่างนี้มันจะตายไหมแต่เราเคยทดลองหยอดตามต้น เป็นเป็น ตามต้นที่ใหญ่ๆอะค่ะ ก็ไม่เหลือค่ะ หนอนตายค่ะ ตายไม่เหลือตายเสด็จ เธออยู่เราตายค่ะ เธอตายเราถึงจะอยู่ เราเลยต้องให้เธอตาย ไม่งั้นนะข้าวโพดเราก็จะตายเหมือนกัน แล้วเราจะลองฉีดสักหนึ่งกระติก แล้วเราก็จะมาดูทีหลังว่า เราฉีด ผงซักฟอกนี้ไปแล้ว ผลมันจะเป็นยังไง เรากำลังฉีดแบบร้อนๆเลยค่ะ เพราะเย็นๆเราไม่ค่อยมีเวลา สี่โมงครึ่งเราต้องกลับไปเรียนรับลูกจากโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำภารกิจ ที่นา ที่ไร่ข้าวโพดก่อน ค่ะ เรามาสรุปผลดูว่า ที่เราฉีดไป หนอนมันตายไหม โอ้เห็นไหมคะ นี่ คุณมีความรู้สึกว่าเพลียใช่ไหมคะ นี่ไง ตายแล้วค่ะ แล้วนี่ไงอีกหนึ่งตัว ความรู้สึกว่า มันก็จะง้อยๆ ดู ตายใช่ไหมคะ ดูแล้วได้ผล ได้ผลดียอดเยี่ยมแล้วนี่ นี่คือตัวเล็ก ตัวเล็กก็ต้องตายนี่นี่เราบีบนะ คือตัวเล็กอะ เราไม่ถนัดกับใช้มือ โอ้โห นี่ก็ตายค่ะ นี่ ตายบอ เอ้ย ตายบอ ตายแท้บอล่ะ เราก็จะดู ยังไม่เท่าไหร่เลย แมงวันเจาะแล้ว โอ้ นี่ก็ตาย รู้สึกว่าจะได้ผลนะคะ ท่านพี่น้อง ดูดูแล้ว ดูดูแล้วรู้สึกว่าผงซักฟอกเราจะได้ผล นี่ค่ะ นี่ก็ หนึ่งตัว รู้สึกว่าจะเยอะมากเลย มันจะมีทุกต้นเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันระบาดโอ้ย นี่สามตัว ป้าเป็นยังเห็ด อยู่ไล่โตแท้ต้นเดียวเนี่ยต้นยังน้อยอยู่ อืม บีบให้ตาย โห ในยอดนี่อีก โอ้เที่ยวหน้าเรา ถ้าเราฉีดอีกเราจะพุ่งเข้าไปในยอด แต่ถ้าเกิดน้ำมันน้ำแฟบเราเข้าไม่ถึงมันก็จะอยู่ โห จะเยอะมากเลยค่ะ ได้ผลดีนะคะเนี่ย รู้สึกว่าจะตายค่ะ เดี๋ยว เราต้องดูต้น อันนี้คือน้ำหล่อเต็มเลย โอ้โห มันจะอยู่ในยอดนี่ นี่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  แสดงว่ามันไม่เจอ มันจะไม่เจอแฟบใช่ไหม เราก็จะคลุกให้มันเจอแฟบ ชุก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  ตายบ่ตายบ่ว่าตายก็บีบมันซัดเลยนี่ บีบมันซะเลย ดูต้นนี้นะคะ ไม่เหลือ มีแต่ขี้มันทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย มีแต่ขี้หนอน สรุปแล้ว ผลปรากฏว่าการฉีดผงซักฟอกของเรานี้ได้ผลนะคะพี่น้อง ดูสิคะตัวนี้ หงายกึ่งเลย ตายบอ พูดถึงมันก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้ผงซักฟอก ถ้าตัวใหญ่ขนาดเนี้ย มันอาจจะแบบว่าแค่สลบ อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ผลมากเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเล็กๆอ่ะ มันจะทำให้ตาย ตายได้เพราะเล็กมันมันยังตัวน้อยอยู่ แต่ถ้าตัวใหญ่แล้วอ่ะรู้สึกว่า ผงซักฟอกจะเอาไม่อยู่ แต่เราก็ต้องพยายามอันนี้อีกตัวนี้ แต่เราก็ต้องพยายามฉีด ดูสิคะ มันจะกินทุกต้นเลย กิน กินถึงยอดเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย นี่ มันจะตายไหมอ่ะ มันไม่ตายใช่ไหม เรากลัวมันไม่ตายเราบีบนะเลย ไม่ใช่ซาดิสนะคะ เพียงแต่ว่า เราต้องบีบค่ะ ไม่บีบเขาก็จะกินข้าวโพดต้นยอดข้าวโพดแล้วหมด เป็นอะไรเพิ่งได้แค่กระติกเดียวก็ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถว โอ้ อีกอีกเยอะค่ะ สรุปแล้วว่าเรา ใช้ผงซักฟอกฉีดได้ผล ยังไงก็ ต้องติดตามดู ตอนที่มัน เอ่อ ต้นใหญ่แล้วว่าหนอนมันจะเอาอยู่ไหม แต่ช่วงนะเบื้องต้นนี้ก็คือ เอาหนอนอยู่ค่ะ ถ้าต้นต้นข้าวโพดต้นเล็กๆอย่างเงี้ยหนอนก็ยังเล็กอยู่ คาดว่าเอาอยู่ เอาหนอนอยู่ เป็น เรียกอะไรนะ ไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยัง หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังโอเคอยู่ ยังไงก็ อยากติดตามตอนต่อไปก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพราะว่า เราจะต้อง ทดลองไปอีก อีกหลายอย่างค่ะ เพราะว่า เราเป็นเกษตรมือใหม่ เราก็อยากทดลองว่าการทำแบบเนี้ย มันจะได้ผลไหม ช่วงนี้คือ ดินมันแห้งมากเลยค่ะ ต้นข้าวเอาต้นข้าวโพดไม่ค่อยขึ้น อันนี้จะไม่ค่อยขึ้นค่ะ แล้วอันนี้ก็ก็ขึ้นแต่แต่ก็พอได้แต่ก็สวย วันก่อนเอาสปริงเกอร์ มาจิ้ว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 รู้สึกว่าจะชุ่มชื่น แต่ริมนู้นสิคะ ต้นขอดมากเลย เพราะว่าเหมือนดินดินเขาจะ ดินเขาจะแน่น เนี่ยเหมือนเหมือนต้นนี้ นี่เหมือนต้นนี้ มันจะหงิกหงิกอย่างเงี้ย เพราะมันมันขึ้น ขึ้นมาไม่ค่อยได้แล้วมันเหมือนมันอั้นอั้นกับดิน นี่ไง มันจะเป็นต้นแบบเนี้ย ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะดินดินมัน ดินมันแน่นอะ คือกว่าจะโผล่ได้ก็ ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตายแล้วอะไรเงี้ย พอได้โผล่ขึ้นปุ๊บหงิกเลยค่ะหงอย หงิกไปแบบ พันกันไปหมดเลย ถ้าแบบเป็นตัวเลขก็ ถ้าเป็นอันเนี้ย แบบตัวเลขนี้ก็คงจะเป็นเลขเจ็ดหรือเลขศูนย์เนี่ยนะคะ เนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่หนอน ยังไงก็กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะที่ติดตามชม ยังไงก็ กดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ